กองอำนวยการจัดงานกาชาดโดยคณะกรรมการแผนกประชาสัมพันธ์งานวันกาชาด100 ปี พุทธศักราช 2566 จัดแถลงข่าวงานวันกาชาด100 ปี พุทธศักราช 2566 รื่นรมย์สุขฤดีณที่แห่งการให้ Red Cross Fair Century of Charity ภายใต้คอนเซ็ปต์กาลก่อน กาลนี้ กาลหน้า สำราญใจในวันวานสู่งานวันกาชาด100 ปี พร้อมเชิญชวนทุกท่านที่มาเที่ยวงานในปีนี้ นุ่งโจงห่มไทยเที่ยวงานวันกาชาด100 ปี พุทธศักราช 2566 เพื่อร่วมย้อนวันวานงานวันกาชาดในอดีตโดยมีนายเตช บุนนาค เลขาธิการสภากาชาดไทย ในฐานะประธานคณะกรรมการอำนวยการจัดงานกาชาดประจำปี 2566 พร้อมด้วยนายขรรค์ ประจวบเหมาะ ผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทย ในฐานะรองประธานคณะกรรมการอำนวยการจัดงานกาชาดประจำปี 2566 นางจันประภาวิชิตชนชัย รองผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทย ในฐานะกรรมการและเลขานุการคณะกรรมการอำนวยการจัดงานกาชาดประจำปี 2566 และผู้แทนจากกรุงเทพมหานคร กระทรวงวัฒนธรรม การไฟฟ้านครหลวง และกรมประชาสัมพันธ์ รวมถึงคณะกรรมการอำนวยการจัดงานกาชาดร่วมงานแถลงข่าวในครั้งนี้ ซึ่งงานกาชาดในปีนี้จะจัดขึ้นในวันที่ 8 ถึง 18 ธันวาคม 2566 ณ สวนลุมพินี ซึ่งติดตามรายละเอียดได้ทาง www.งานกาชาด.com
วันนี้ก็เป็นงานแถลงข่าวของ ทางสภากาชาดไทยนะครับ ซึ่ง แถลงข่าวเกี่ยวกับงานวันกาชาด 100 ปี ที่เราจะจัดขึ้น ที่สวนลุมพินีแห่งนี้นะครับ ระหว่างวันที่ 8 ถึง 18 ธันวาคม ตั้งแต่ 10 นาฬิกาจนถึง 10 นาฬิกานะครับ ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาเที่ยวงาน สำหรับงานนี้ 100 ปีมีหนเดียวนะครับ อยากจะเรามีสถานที่ที่จะให้ทุกท่านตั้งแต่ผู้ใหญ่จนถึงเด็กมาเที่ยวในงาน ไม่ว่าจะเป็นอาหารที่จะมีหลายร้อยบูธนะครับ แล้วก็สินค้าราคาถูก ที่จะเอามาขาย มีรางวัลมากมาย สอยดาว มีรางวัลสลากกาชาดซึ่งเป็น จากรถเบนซ์ถึงทองคำ นะ แล้วก็จะมีสถานที่ต่างๆที่เราเคยจัดงานกาชาดมาแล้วในอดีตนะครับ ตั้งแต่สนามหลวง วังสราญรมย์ <coughs> สถานเสาวภาแล้วก็ สวนอัมพรแล้วก็ที่สวนลุมพินี เพื่อให้แต่ละท่านเนี่ยสามารถที่จะถ่ายภาพ เพื่อเป็นที่ระลึกนะครับแล้วก็จะได้ให้ลูกหลานของท่านดูว่าท่านได้มาเที่ยวงานวันกาชาด100 ปี แล้วก็จะได้เก็บเป็นที่ระลึกสำหรับลูกหลานในโอกาสต่อไปครับแล้วก็ นอกเหนือจาก100 ปีงานกาชาดแล้วเนี่ยอยากจะเชิญชวนท่านที่มาเที่ยวสามารถที่จะนุ่งโจมห่มไทยมาเที่ยวในงานซึ่ง ถ้าเผื่อท่านไม่มีชุดนะครับหน้างานเราก็มีร้านค้าที่จะมาให้ท่านเช่าชุดสามารถที่จะมา ตัวเปล่าแล้วก็มาเช่าชุดแล้วก็แต่งแล้วก็มาถ่ายรูปแล้วก็คืนชุดกลับบ้านได้นะครับก็ อันนี้เป็นโอกาสเดียวนะครับที่100 ปีเนี่ยจะไม่มีอีกแล้วนะครับแล้วก็จะได้เก็บไว้เป็นที่ระลึกสำหรับลูกหลาน ให้ลูกหลานท่านดูว่าท่านได้มาเที่ยวงานกาชาด100 ปี
ก็งานวันกาชาด 100 ปี พุทธศักราช 2566 นะคะนอกจากจะมีกิจกรรมที่สวนลุมพินีแล้วนะคะต้องแวะไปที่แพลตฟอร์มงานกาชาดออนไลน์ด้วยที่ www.ngankachad.com ต้องบอกว่าไปที่สวนลุมพินีเจออะไรไปเจอที่งานแพลตฟอร์มงานกาชาดออนไลน์จะเจอแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นต้องเที่ยวให้ครบนะคะทั้งสวนลุมพินีและแพลตฟอร์มงานกาชาดออนไลน์ที่ www.ngankachad.com ค่ะก็อย่างที่เรียนนะคะว่ากิจกรรมของงานวันกาชาด 100 ปี พุทธศักราช 2566 นอกจากจะมีกิจกรรมหลากหลายแล้วนะคะกิจกรรมต้องบอกว่าเป็นที่ชื่นชอบของประชาชนก็คือการเสี่ยงโชคชิงรางวัลนะคะในงานกาชาดที่สวนลุมพินีก็จะมีซุ้มจำหน่ายสลากกาชาด 42 หน่วยงานนะคะแล้วก็มีการสอยดาวนะคะดั้งเดิมเนี่ยก็จะเป็นต้นกัลปพฤกษ์ที่นำมาจัดแสดงในวันนี้นะคะ ต้นกัลปพฤกษ์จะเป็นการสอยผลกัลปพฤกษ์นะคะปี 2471 71 จึงเป็นที่มาของวิวัฒนาการของการทำเป็นเสี่ยงโชคชิงรางวัลจนถึงปัจจุบันนี้นะคะแต่ว่าในแพลตฟอร์มงานกาชาดออนไลน์ชิงรางวัลได้ไหมนะคะก็จะเป็นการชิงรางวัลอีกหนึ่งรูปแบบนะคะในส่วนของแพลตฟอร์มงานกาชาดออนไลน์จะเป็นลักษณะของการเล่นเกมนะคะเล่นเกมเป็นเกมย้อนยุคนะคะตั้งแต่สมัยอดีตนะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของลุ้นทองจากการทำภารกิจจิ๊กซอว์นะคะชิงทองคำนะคะในวันเราจะมีการจับรางวัลในวันที่28 ธันวาคมนะคะเพราะฉะนั้นผู้ที่เข้ามาล็อกอินในแพลตฟอร์มงานกาชาดออนไลน์ที่ www.ngankachad.com อย่าลืมล็อกอินนะคะแล้วก็ทำภารกิจให้ครบนะคะอย่างที่บอกว่าเที่ยว 6 สถานที่นะคะไม่ว่าจะเป็นโซนสวนลุม โซนสนามหลวงนะคะพระราชอุทยานสราญรมย์นะคะสถานเสาวภา สนามสวนน้ำพรแล้วก็สวนลุมพินีแล้วก็โซนออนไลน์6สถานที่นี้ไปทำกิจกรรมนะคะ13กิจกรรมนะคะ6สถานที่แล้วก็ร่วมลุ้นทองรอลุ้นกันวันที่28ธันวาคมค่ะ
ครับแล้วก็สำหรับ <coughs> งานกาชาดออนไลน์เนี่ยอยากจะเน้นนะครับว่า สำหรับออนไลน์เนี่ยเราเปิด 24 ชั่วโมงนะครับท่านจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทยจะอยู่เชียงใหม่เชียงรายหรือทางภาคใต้ นราธิวาสปัตตานีที่ไหนท่านก็สามารถที่จะเข้ามาเที่ยวงานกาชาดออนไลน์ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อยากจะเชิญชวนในอดีตนะครับก็จะมีคนไทยที่อยู่ที่ยุโรปแล้วก็ที่อเมริกาทั่วโลกนะครับได้เข้ามาเที่ยวงานกาชาดออนไลน์ของเราในอดีตนะครับก็อยากจะเชิญชวน ท่านที่อยู่ไม่ว่าคนไทยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในโลกนี้นะครับสามารถที่จะมาเที่ยวงานกาชาดออนไลน์ได้ แล้วก็ จะมีการพยากรณ์นะครับดูดวงได้ 24 ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นตื่นมาตี 3 ตี 4 ตี 5 นี่ ลุกขึ้นมาดูดวงได้นะครับหรือท่านอยู่ที่อเมริกาที่ยุโรปที่ลอนดอนที่ไหนก็แล้วแต่ก็สามารถที่จะดูดวงได้ 24 ชั่วโมงครับ
ก็ปีนี้ที่พิเศษค่ะอย่าลืมมา ซื้อสลากในแพลตฟอร์มงานกาชาดออนไลน์ด้วยนะคะเป็นปีแรกนะคะที่มีการ จำหน่ายสลากในแพลตฟอร์มโดยเฉพาะอย่างยิ่งสภากาชาดไทยโดยสำนักงานจัดหารายได้ค่ะมี สลากของสภากาชาดไทยนะคะจำหน่ายในแพลตฟอร์มนี้ด้วยนะคะมาร่วมลุ้นทองคำด้วยกันค่ะ
ค่ะแป้งล่ำก็ขอเชิญชวนนะคะพี่ๆน้องๆนะคะมาร่วมงานนะคะกาชาดกันเยอะๆนะคะเพราะว่างานในปีนี้เนี่ยก็มีความหลากหลายมากไม่ว่าเราจะได้แต่งชุดไทยสวยๆด้วยนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะมีการกินช็อปเที่ยวทุกอย่างคือครบมากนะคะในงานเดียวนะคะที่สำคัญนะคะก็ มีของอร่อยมากมายนะคะแล้วก็แถมมาแล้วก็ได้บุญด้วยแล้วก็ได้ความอิ่มอกอิ่มใจกลับบ้านด้วยนะคะแป้งล่ำก็ขอเชิญชวนนะคะพี่ป้าน้าอานะคะมาเที่ยวงานกาชาดกันเยอะๆนะคะในวันที่8ถึง18ธันวาคมนี้ค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นเทศกาลส่งความสุขท้ายปีแล้วนะครับเพราะว่าจะขึ้นปีใหม่แล้วนะครับก็อากาศดีแล้วก็กิจกรรมดีๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับอยากเชิญชวนพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับมาร่วมงานนะครับวันที่8ถึง18นี้นะครับธันวาคมนี้ที่สวนลุมพินีนะครับมากันเยอะๆนะครับ
ครับก็ถือว่าเป็นช่วงสิ้นปีนะครับก็พอเราทราบข่าวเรื่องงานกาชาดก็แปลว่าถึงจุดเดือนที่เป็นเดือนแห่งการเฉลิมฉลองกลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วก็ดีใจทุกครั้งที่มีการจัดงานกาชาดครับก็จะเป็นช่วงเวลาดีๆที่ทุกคนได้มากับครอบครัวหรือว่ากับเพื่อนที่รักนะครับก็มาหาอาหารทานเครื่องดื่มดื่มแล้วก็ที่สำคัญนะครับก็มีการเล่นเกมจับฉลากลุ้นของรางวัลมากมายเลยด้วยครับแล้วช่วงท้ายปียังไงก็อากาศดีอยู่แล้วครับแล้วที่สำคัญเลยครับก็คือรายได้จากงานกาชาดนะครับ ก็คือเป็น รายได้ที่เป็นทุนการดำเนินการตามภารกิจของสภากาชาดไทย ก็คือช่วยเหลือประชาชนนั่นเองครับ อยากจะเชิญชวนทุกคนมางานกาชาดมาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ วันที่ 8 ถึง 18 ธันวาคมนี้ครับ
ครับผมก็เสริมจากที่พี่หลุยว่าไปนะครับ คือทุกๆปีนะครับ เราสองคนก็มางานกาชาดกันบ่อยอยู่แล้วที่สำคัญนะครับ ปีนี้พวกผมในฐานะตัวแทนศิลปินนะครับ ก็คิดว่าจะมาร่วมงานกันอีกนะครับ เพราะว่าหนึ่งคือมันคือความอบอุ่นเนาะแล้วสองก็คือเราสามารถเป็นฟันเฟืองเล็กๆ ที่จะช่วยให้สภากาชาดสามารถเรียกรายได้ได้อีกก็ดีใจครับและที่สำคัญก็คืออยากเชิญชวนทุกคนมาครับเพราะปีนี้พิเศษจริงๆครับในครบรอบ100 ปีนะครับ อยากจะเชิญชวนคนไทยทุกท่านนะครับ มานุ่งโจงห่มไทยกันนะฮะรักผ้าไทยแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ปีนี้ก็จะเป็นปีที่อยากเชิญทุกคนเอาถุงผ้ามาที่งานกันนะครับ เพราะว่าทางร้านเนี่ยทางเราก็จะขอความร่วมมือในการใช้พลาสติกให้น้อยที่สุดนะฮะ รักโลกไม่พอรักผ้าไทยด้วย มีอย่างที่ไหนนะฮะเชิญชวนมาครับ8ถึง18 นี้ครับ8ถึง18 ธันวาคมนี้ครับผม
ครับพิธีเปิดก็จะเป็นวันที่ 8 ธันวาคมนะครับ เวลา 17 นาฬิกาซึ่งเรา ได้ทูลเชิญนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า องค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ท่านองค์อุปนายิกา สภากาชาดไทย จะเสด็จพระราชดำเนินมาเปิดในวันที่ 8 ธันวาคมเวลา 17 นาฬิกาที่สวนลุมพินีนี้ครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ ก็สามารถที่จะ มา เวลานั้นแล้วก็เฝ้ารับเสด็จ ได้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ